รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเป็นเรื่องใหญ่ประจำวันพุธนี้นะครับและแน่นอนยังคงเป็นเรื่องการตายแบบที่มีข้อสงสัยของคุณแตงโมนิดานะครับและวันนี้ครับเราเองก็เพิ่งจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็สื่อมวลชนหลายๆท่านก็คงจะได้ข้อมูลเดียวกันว่าการตายของแตงโมนั้นมีการทำประกันชีวิตไว้และประกันชีวิตนั้นก็มอบให้กับลูกบุญธรรมซึ่งเป็นลูกแท้ๆของคุณกระติกและวันนี้ครับก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องนี้เราก็มีแขกรับเชิญคือทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมและรองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรีผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชมสวครับสวัสดีครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
และแน่นอนอีกหนึ่งท่านนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วครับคุณธัญเรศ รามณรงค์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณธัญญาครับ วันนี้ทุกคนก็ได้ข่าวเซอร์ไพรส์มากเลยว่าจริงๆแล้ว น้องแตงโมเนี่ยได้ทำประกันชีวิต มอบเงินประกันทั้งหมดให้กับลูกบุญธรรมซึ่งพูดสดในรายการคุณธัญญาใช่ไหมฮะ
ค่ะ คือตอนที่มาออกรายการนะคะ ก็ประมาณน่าจะ10 เดือนแล้วอะค่ะ ก็ ในรายการมีการมอบกรมธรรม์จากทิพยประกันภัย ให้กับคุณแตงโมนะคะ ในรายการซุปตาพาฟินแล้วทีนี้เนี่ย คือตัวแท้เองอะตอนนั้นก็ไม่ได้รู้หรอกว่าผู้ที่รับผลประโยชน์เป็นใคร แต่ว่าเราอะเห็นแตงโมเขานั่งเซ็นแหละว่าเขาเป็นคนเซ็นเอกสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย พอมันเกิดเรื่องอะทางรายการก็เลย นึกขึ้นได้ว่ามีประกันตรงนี้นะ ตอนแรกเราก็เข้าใจว่าเดี๋ยวจะได้แจ้งเพื่อนๆแตงโมให้ทราบจะได้บอกคุณแม่ ทีนี้ก็เลยมารู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วแตงโมเขายกผลประโยชน์ให้กับลูกบุญธรรมอะค่ะ
แล้วตอนที่ถ่ายรายการวันนั้น แตงโมได้บอกไหมครับว่าเขายกให้ใครหรือเหตุใดถึงยกให้ลูกบุญธรรมคุณธัญญาทราบไหมครับ
ไม่มีการพูดถึงเลยค่ะ คือในรายการเนี้ยเราให้กรมธรรม์กันทุกเทปอยู่แล้ว ก็เราก็ไม่ได้ไปถามว่าให้ใครอะไรยังไง เพราะว่าเขาจะมีเอกสารมาให้เซ็นนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแขกรับเชิญแต่ละท่านว่าจะเซ็นรายละเอียดยังไงอย่างเงี้ยเราไม่รู้ แต่พอมันมาเกิดเหตุตอนนี้ค่ะ
ครับ
เราถึง ถึงต้องคุยกับทางประกันภัยทางทิพยประกันภัยอะค่ะ
ครับ
ก็เลยทราบว่าอ๋อเขาเขียนชื่อลูกสาว
แล้วคุณธัญญาทราบไหมครับว่าวงเงินประกันทั้งหมด เป็นจำนวนเท่าไหร่ครับ
1 ล้านบาทค่ะ
เป็นเงินไม่น้อยทีเดียว
ค่ะ1 ล้าน
ซึ่งยืนยันว่าทางรายการเองก็ไม่ทราบทางรายการเองก็เพิ่งจะทราบเมื่อติดต่อไปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็จริงๆทางทีมงาน คืออย่างที่เนี่ยพิธีกรเนี่ยก็เลยไม่ได้ไปนั่งดูรายละเอียดแต่ว่ามันก็จะมีน้องทีมงานที่เป็นคนยื่นเอกสารให้เซ็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พอมันเกิดเรื่องอ่ะเราก็เลยได้คุยกับทางประกัน ว่ามันยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สรุปกรมธรรม์ก็คือออกมาแล้วแล้วก็เป็นชื่อน้องค่ะ
ประกันเนี่ยเหลือระยะเวลาเท่าไหร่ครับครอบคลุมนานแค่ไหนครับ
จริงๆเนี่ยมันอยู่ในระยะเวลา1 ปีแต่ว่า จากที่แตงโมมาออกรายการนี่มันประมาณ10 เดือนนะคะ
อ๋อก็ยังอยู่ในช่วงกำหนดแล้วพอตอนนี้เป็นข่าวทุกคนรู้แล้วว่ามีประกันชีวิตฉบับนี้อยู่แม่ของน้องลูกบุญธรรมคือคุณกติกเนี่ยได้ติดต่อทางรายการมาไหมครับ
ค่ะ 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 ไม่นะคะยังไม่ได้มีการติดต่อจริงๆถ้าติดต่อเนี่ยก็คือเขาต้องติดต่อกับทางทิพยประกันภัย ซึ่งตอนนี้ย่าได้คุยกับทางทิพยประกันภัยก็คือยังไม่ได้มีการติดต่อค่ะ
ยังไม่มีการประสานกันใช่ไหมฮะ
ใช่ก็คือตอนนี้กรมธรรม์น่ะตัวกรมธรรม์อยู่ที่ไหนเราก็ไม่ทราบเพราะว่าตอนที่รายการจบแล้วเราได้รับกรมธรรม์จากทางทิพยประกันภัยเนี่ยก็ได้ส่งไปที่บ้านแตงโม ตามที่อยู่ที่เขาให้ไว้อะค่ะ
ทางรายการไม่ได้เก็บไว้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะส่งไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้วอะค่ะ
ก็คือตอนนี้สรุปว่ายังไม่มีการติดต่อจากคุณกระติกในการที่จะดำเนินการใดๆเพียงแค่ทางรายการของคุณธัญญาได้ออกมาพูดถึงว่ามีอยู่แค่นั้นนะครับ
ใช่ค่ะใช่
โอเคขอบคุณคุณธัญญามากๆเลยนะครับสำหรับข้อมูลครับขอบคุณมากๆครับ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
พี่รณรงค์ครับ
ครับ
เรื่องนี้เนี่ยถ้า มีประกันอยู่จริงจะต้องดำเนินการยังไงกันต่อครับ
ประกันมีอยู่จริงและก็ประกันเนี่ยทางคุณแตงโมทำเอาไว้ให้ลูกสาวของคุณกติก
ครับ ครับ
และเมื่อประกันทำสัญญาไว้แบบนี้เขาก็ต้องจ่ายให้
ครับ
ที่เมื่อเช้าบอกว่าแม่จะไปคัดค้านเนี่ย
ครับ
แม่จะค้านได้มีกรณีเดียว
คือ
คือแตงโมฟื้นขึ้นมาแล้วไปเปลี่ยนแปลงให้เป็นคนอื่นเมื่อมันทำไม่ได้เนี่ยเพราะงั้นวิธีการคัดค้านไม่สามารถทำได้
แล้วถ้าได้เงินจริงๆเนี่ยน้องยังเป็นผู้เยาว์อยู่
ครับ
ใครจะต้องเป็นคนดูแลเงินหรือใช้จ่ายเงินได้
ปะโถ มันก็ต้องเป็นคุณกติกอะสิดูแลให้เพราะเขาเป็นแม่ใช่ไหมแม่ตามกฎหมายแล้วก็เป็นผู้ปกครองด้วยผู้ปกครองเนี่ยสามารถใช้อำนาจในการดูแลเลี้ยงดูบุตรได้หลายอย่างมากหนึ่งในนั้นก็คือการเอาทรัพย์สินไปใช้แต่ต้องเป็นการใช้เพื่อการเลี้ยงดูบุตรนะครับ
แล้วใครจะมาเป็นคนพิสูจน์นะครับว่าใช้เพื่อเลี้ยงดูบุตรเพราะว่าสุดท้ายบริษัทประกันก็จะเอาเงินโอนเข้ามาในบัญชีของแม่อยู่แล้วหรือเปล่า
หน้าที่ของบริษัทประกันคือการจ่ายตามสัญญาประกันวินาศภัยตามสัญญาประกันชีวิตเท่านั้นเมื่อจ่ายมาแล้วคุณจะเอาเงินไปทำอะไรนั่นเป็นเรื่องของคุณ
นั่นน่ะสิ ก็คือไม่สามารถตรวจสอบได้
จะไปตรวจสอบยังไงมันเรื่องของเขาบริษัทประกันมีหน้าที่แค่จ่าย
อ๋อ อ้าวแต่ว่าในนั้นน่ะเขียนว่ายกให้ลูกๆเขาก็ต้องเป็นเพียงผู้ดูแลไม่ใช่เหรอฮะ
ใช่ครับ
เงินควรจะต้องอยู่ในบัญชีเด็กหรืออยู่ในบัญชีแม่
เงินต้องอยู่ในบัญชีเด็กแต่ถามว่าเด็กอายุแค่นี้ใช้เงินไม่เป็นก็ต้องให้แม่เป็นคนกำกับดูแลอีกทีนึงแต่ถ้าเป็นครอบครัวที่เขามีพ่อและแม่แล้วเขาเลิกกันนะแล้วมันมีปัญหาเรื่องทรัพย์สินของเด็กเนี่ยอันนี้เขาต้องไปร้องขอศาลเยาวชนขั้นตอนจะเยอะหน่อย
อืม อืมอืม อืมอืม อืม แล้วถ้าสมมติเงินโอนเข้ามาในบัญชีเด็กปุ๊บ แม่ของคุณแตงโมสามารถเข้ามาตรวจสอบการใช้เพื่อให้ตกไปถึงมือลูกแท้ๆได้ไหม
ครับ ไม่ได้แม่แตงโมไม่เกี่ยวแล้ว
คือตอนนี้ตัดออกไปเลย
หน้าที่แม่แตงโมคือเอาใบมรณบัตรลูกให้เขาไปเบิกเงิน
อ่า
มีแค่นั้นเองแล้วต้องไปรับการขอขมาใหม่อีกรอบ
ถ้าจะยากแล้วนะฮะเพราะดูทรงแล้วคือตอนนี้ก็คือสรุปว่าตัวเงินอันเนี้ย
ก็ต้องทำ
ไม่สามารถที่จะ คัดค้านอะไรได้เลย
ใช่ครับเงินต้องจ่ายตามสัญญาเมื่อต้องจ่ายให้เด็กก็ต้องจ่ายให้เด็ก คุณกติกเองเนี่ยจะเอาเงิน1 ล้านบาทไปให้คนอื่นก็ไม่ได้ด้วยนะ
สมมุตินะใน worst case เลยหรือเลวร้ายสุดอันนี้ผมไม่ได้
ครับ
บูลลี่หรือว่า ปักปำนะถ้าสมมุติว่า
ครับ
เป็นการฆาตกรรมรู้ตอนหลังว่าเป็นฆาตกรรมเงินก้อนนี้ถ้าโอนมาแล้วต้องทำยังไง
ครับ ต่อให้เป็นการฆาตกรรมแล้วคุณกติกไปเกี่ยวข้อง
อืม
เงินก็ยังต้องโอนให้เด็กอยู่ดีเพราะเด็กไม่ได้ไปฆ่าผู้ทำประกัน
อื ม อ๋
กรณีเดียวที่ทางบริษัทประกันจะไม่จ่ายก็คือฆ่าตัวตายหรือคนที่มีสิทธิ์ได้ประกันเนี่ยไปทำการฆ่าคนที่ทำประกันไว้
อ อ๋อ
เพื่อหวังเงินประกันไอ้กรณีเนี้ยบริษัทจะไม่จ่าย
โอเค
เพราะงั้น กรณีเนี้ยต่อให้ผิดไม่ผิดยังไงบริษัทก็ต้องจ่าย
อ๋อโอเคโอเค โอเคตอนนี้ก็เข้าใจเรื่อง ของประกันแล้วแต่ว่ามันมีเรื่องที่น่าสนใจอยู่คือเมื่อคืนนี้ครับคุณแซนได้มีการไลฟ์สดถ้างั้นเดี๋ยวใครที่พลาดไปหรือว่าอยากตามเรื่องราวนี้ไปดู
ครับ
VTR ของคุณแซนพร้อมๆกันเลยครับ
คือโมเดินมาแล้วมานั่งปัสสาวะอยู่ตรงท้ายเรือตรงขาอย่างที่ฉันได้เล่าไปอะนะคะ แล้วพอเสร็จทีนี้ตอนที่โมพยายามจะพยุงตัวลุกขึ้น เหมือนกับว่าเขาอาจจะเสียหลัก แล้วก็ชุดเขาอะอาจจะเปียกน้ำข้างหลังเพราะชุดเขายาวฉันคิดว่านะคะเขาเลยต้องดึงขาฉันเพราะด้วยน้ำหนักที่แรงพอสมควร เพราะว่าเขาอาจจะเริ่มทรงตัวไม่อยู่ ทีเนี้ยฉันอะก็เริ่มไหลลงไปด้วย เพราะว่าด้านหลังมันจะไม่มีที่กั้นอะไรเลย ฉันก็เลยบอกว่าโม ขอกูตั้งหลักแป๊บนึงนะ แล้วเพื่อที่ฉันจะหันกลับไปด้านหลังที่จะเกาะตรงด้านฝั่งหัว แล้วจะได้ค่อยให้โมเกาะฉันหรือว่าอะไรยังไงก็แล้วแต่ให้ดึงตัวเองขึ้นมา แต่ทันทีที่ฉันหันไปข้างหลังอ่ะ โมก็ ปล่อยฉันแล้วแล้วเขาก็ไปพยายามโผล่ไปเกาะตรงไอ้กาบเรือปะใช่ปะกาบเรือตรงกาบเรือค่ะ แล้วเขาก็พลิกตกลงไปอ่ะ
แล้วพอตกลงไปปุ๊บยังไงต่อครับ
พอตกลงไปปุ๊บฉันก็ตะกรี๊ดเลยค่ะกรี๊ดตะโกนเลยค่ะว่าโมตกน้ำแล้วก็ คุณจ๊อบเขาก็ตะโกนไปอีกต่อเลยค่ะว่าโมตกน้ำเรือก็รีบวกกลับไปตรงที่
ที่คิดว่า
คิดว่าบริเวณที่โมตกน้ำไม่ถึง30วินาทีอะค่ะแต่ว่าก็ไม่เห็นหรือว่าไม่มีแม้กระทั่งร่องรอยของสิ่งมีชีวิตในน้ำเลยตอนนั้นนะเพราะว่าถ้าเกิดฉันเห็นแค่ขอให้เห็นแค่เงาของโมหรือว่าเห็นอะไรฉันมั่นใจว่าฉันกระโดดอะ
คำถามนะครับ
โอ้โหต้องบอกเลยครับว่า เมื่อคืนนี้ก็มีดราม่าเยอะว่าคุณแซนพูดไม่ตรงนะครับ ต้องถามเลยว่า
ไม่ตรงที่ว่าคือไม่ตรงสคริปต์ที่เขียนไว้ หรือไม่ตรงประเด็นที่เราอยากรู้
คือเขาพูดเหมือนลืมในสิ่งที่พูด
ครับ
คุณทนายเชื่อไหมกับเมื่อคืนนี้ในสิ่งที่เขาพูด
ถ้าเราเป็นคนดูเรากำลังคอมเมนต์อยู่นะเราจะบอกว่าไปเอาคนเขียนสคริปต์มาพูดแทนก็ได้จะได้ตรงบทเพราะว่าเมื่อกี้เห็นหันไปดูอยู่
อืม อืม
เลยไม่รู้ว่าที่ออกมาไลฟ์เมื่อวานเนี่ยออกมาจากความรู้สึกข้างใน
อืม
หรือจำใจต้องพูด
อืม
แล้วคุณแซนเนี่ยเป็นคนสุดท้ายนะที่แตงโมสัมผัสด้วย
ครับผม
เป็นเรานะเราจะต้องอยากไปกราบขอขมามากกว่ากติกอีก
อืม
แต่ไม่ไปไว้แต่มาเปิด Facebook มาเปิด IG Live
อืมแล้วมีข้อพิรุธอะไรบ้างครับกับเรื่องนี้ในคำพูดที่คุณแซนพูด
คือ เล่ารอบที่3ผมก็ยังฟังแล้วก็ยังวกวนอยู่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แต่ที่ฟังได้ประเด็นหนึ่งก็คือ
อืมอืมอืม
ช็อตที่หล่นเนี่ยยังไงแซนเห็นแตงโมหล่นต่อหน้าแน่นอน
อืมอืมอืม
แต่เธอไม่ช็อกเลยนะเธอไม่มีอาการช็อกเลยอันนี้คือแปลกมาก
อืม อืมอืม
คนทั่วไปเห็นคนอื่นเสียชีวิตต่อหน้าเนี่ยนอนไม่หลับนะ
อืม
ภาพมันจะติดตาแบบรู้สึกว่า นอนยังเอาไปฝันน่ะแต่นี่คือเหมือนเธอไม่ได้รู้สึกอะไรที่ดูนะเธออาจจะรู้สึกก็ได้แต่ผมดูแล้วผมไม่รู้สึกว่าเธอรู้สึก
อืมอืม อืม อืม
แต่ประเด็นที่เธอพูดมาอันนึงน่าสนใจ
อืม
ไม่รู้ว่า เธอจะเป็นคนที่3ไหม
ที่
<laughs> ที่จะต้องเกี่ยวข้องกับคดีนี้
อันนี้น่าสนใจเรื่องราวต่างๆผมว่ามันมีเรื่องที่เราสงสัยแล้วก็ต้องการหาความจริงกันอีกเยอะทีเดียวยังไงเบรกนี้ก็เวลาหมดแล้ว พบกับเรื่องราวดีๆเรื่องแบบนี้นะครับแล้วก็ ข้อสงสัยต่างๆเดี๋ยวเรายังมีถามท่านอาจารย์วีรศักดิ์อีกช่วงหน้าครับกับเป็นเรื่องใหญ่ครับ
กติกยังไม่ คุณแม่ไม่เห็นกติกร้องไห้สักครั้งเดียวเลย จริงๆกติกเนี่ยต้องร้องไห้ฟูมฟายด้วยซ้ำไป
แม่คนเราอ่ะ คนเราเป็นมนุษย์นะหนูขออธิบายนะ การแสดงออกต่างกันนะแม่ หนูอยู่คนเดียวอ่ะหนูร้องไห้ฟูมฟายได้ แต่หนูอยู่แต่หน้าคนอื่นอย่างเงี้ยหนูทำไม่ได้หนูพูดจริงๆหนูเสียใจ
แล้วกติกเป็นอย่างนี้กับคุณแม่ได้ยังไง
แม่หนูเสียใจหนูเสียใจแม่
น้องโมตกเรือ ช้าอีก10 นาทีหนูโทรหรืออีกครึ่งชั่วโมงหนูโทรคุณแม่ก็จะให้อภัยนะแต่นี่4 วัน วันที่เจอศพน้องโม ก็ไม่เห็นคุณ เนี่ยจะให้คุณแม่คิดยังไง คุณมีอะไรปิดบังคุณแม่หรือเปล่า
หนูไม่มีอะไรปิดบังเลยค่ะแม่ไม่มีเลยสักนิดนึงนิดนึงก็ไม่มี
น้องโมตกน้ำแล้วหนูไปที่อู่เรือที่ปอเขาได้นะ
อย่างที่หนูบอกหนูคิดแต่การค้นหานะแม่
ทำไมอะ รู้ไหมว่าพอหนูไปที่อู่เรือคุณแม่มาที่ท่าน้ำรู้สิเพราะว่า
หนูไม่รู้หนูไม่รู้เลย หนูไม่รู้ค่ะแม่
มีเด็กๆของคุณอะ
ไม่รู้ค่ะ
มาเชิญคุณแม่ไปอีกท่าน้ำหนึ่ง
คุณแม่
แล้วบอกว่า
เราอะเถียงกันแบบเนี้ยมันไม่จบหรอกเพราะว่าแม่ไม่เชื่อหนู
มันต้องไม่ใช่เถียงคุณแม่ไม่ได้เถียงนะคะคุณแม่อยากจะเล่า
แม่ไม่ใช่แม่ไม่เชื่อหนูอะ
ความในใจของคุณแม่ที่คุณแม่สงสัย นะคะแล้วหนูจะตอบความจริงหรือเป็นความเท็จก็ตามในสำนวนมีแล้ว ถูกไหมคะที่ตำรวจมีแล้วแต่คุณแม่อยากจะเห็นหน้าหนูว่า
ค่ะ ค่ะ
คนคนนี้หรอที่บอกว่ารักลูกคุณแม่เป็นผู้จัดการลูกคุณแม่ เมื่อลูกแม่ตายหนูยังไม่ไปดูศพ ลูกแม่ลงคือทำไมไม่ช่วยน้องโม
แม่หนูช่วยแม่ถามเพื่อนๆหนูช่วย
ช่วยด้วยวิธีไหนอะ
หนูโทรหาพี่โบไง
เอาก็ลนตกไปลึกแล้วจะไปโทรหาพี่โบทำไม
เพื่อนๆเขาก็ช่วยกันตามหาในคลิปก็มีเราวนกันตามหาหลายรอบนะแม่นะเราทำกันสุดความสามารถเราตะโกนโมโมโมจนสุดเสียงเลย
คนตกไปในน้ำคุณไปตะโกนเขาจะได้ยินไหม
แล้วจะให้หนูทำยังไงอ่ะแม่
คุณก็ต้องกระโดดลงไปสิ
แม่
คุณจะโดดลงไปด้วยก็ได้ถ้าคุณว่ายน้ำเป็นอ่ะแล้วคุณก็ขึ้นมา
หนูว่ายน้ำไม่เป็นแม่
อันนี้ไม่ทราบคุณต้องแสดง ความช่วยเหลือ
กลับเข้าสู่เป็นเรื่องใหญ่กับคลิปที่ คุณกติกและคุณแม่ได้มีการกล่าวขอโทษกันแต่เท่าที่ดูครับพี่
ครับ
รณรงค์
ครับ
มัน เรียกว่าขอโทษได้ไหมแบบเนี้ย
ก็ขอโทษอยู่นี่ไง คุณแม่ก็ฟังหน่อย แม่ต้องฟังหน่อยนี่ก็แสดงออกไม่เหมือนคนอื่นเขา
มันแปลกไหมครับต้องถามอาจารย์ว่าการที่คนหนึ่งคนมาขอโทษที่แตกต่างไม่ได้แบบไม่ได้ อย่างที่เราเห็นนะ
อืม
ในทางนิติเวชแบบนี้ที่อาจารย์เคยไปพิสูจน์หลักฐานหรือไปเก็บข้อมูลเคยเจอญาติคนหรือเพื่อนคนผู้เสียชีวิตมีอาการคล้ายๆแบบนี้ไหม
ผมอาจจะไม่ค่อยได้เจอนะครับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกของคนนะครับเพราะส่วนใหญ่ผมอยู่กับคนที่เสียชีวิตเป็นหลักแต่ว่า
อืมอืม อืมอืม
ก็คิดว่าคงไม่สอดคล้องกับสังคม มันก็เลยทำให้เกิดความรู้สึกนะครับอาจจะดูแปลก
อืม อืม
แต่ว่าจะบอกว่าความไม่สอดคล้องนั้นเป็นความผิดปกติหรือไม่เนี่ย
อืม
มันก็บอกยากนะครับเพราะว่าแต่ละบุคคลอาจจะมีบุคลิกที่ไม่เหมือนกัน
อืมอืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็คงต้องไปว่ากันในข้อเท็จจริง
อืม
ของสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับการกระทำมากกว่า
ดูที่หลักฐานเป็นหลักดีกว่าเพราะว่าการแสดงออกของคนแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ครับ
ไปขอโทษแต่ถ้าแม่อยากฟังคำขอโทษของหนูแม่ไปถามร้อยเวร <laughs> อันนี้ขอโทษภาษาอะไร
แปลกไหมในทางกฎหมาย พี่รณรงค์ก็ทำงานมาเยอะการที่เพื่อนสนิทเสียชีวิตไป4วันแล้วไม่ติดต่อแม่เลยเนี่ย
ครับ อันนี้คือแปลกมากคนทั่วไปอ่ะถ้าสนิทจริงไม่ต้องเป็นเพื่อนหรือเป็นผู้จัดการส่วนตัวนะ
อืม อืมอืมอืม
หล่นต่อหน้าอย่างเงี้ยเสียชีวิตต่อหน้าเนี่ย
อืมอืมอืม อืม
เป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องรีบไปเจอญาติเขาแล้วขอโทษเขาอ่ะ
อืมอืมอืม
คือวันนั้นช่วยไม่ทันจริงๆไม่งั้นมันจะเป็นความผิดติดตัวนะ
อืม
มันจะรู้สึกผิดมากเลยที่วันนั้นฉันไม่ถือห่วงยางกระโดดลงไปช่วย
อืม
ไอ้ที่แม่พูดมานี่ถูกมากเลยนะ
อืม
ดีนะที่แม่แค่พูด
อืมเพราะว่าวันนั้นเขาตกใจจนเสียสติหรือเปล่าแล้วเขาบอกว่าเขาก็ว่ายน้ำไม่เป็น เออ
ตกใจจนเสียสติ
เออ
ผมต้องบอกอย่างหนึ่งนะคนอายุวัย30จะ40แล้วเนี่ยสติมันต้องมี
อืม
แล้วคุณสามารถจะดูแลคิวของดาราได้นะแสดงว่าคุณเป็นคนที่มีการทำงานแบบวางแผน
อืมอืมอืม
เมื่อเป็นการทำงานแบบวางแผนสติแค่นี้ไม่หลุดหรอกและอยู่กันตั้งหลายคนแต่ไม่ใช่การกลับบ้านไปนอนแน่นอน
อืม อืม อืม
ประเด็นอันนึงเวลาเราจะไปขอโทษใครสักคนนะอย่างกรณีพวกนี้เกิดขึ้นบ่อยครับกรณีอุบัติเหตุแบบนี้นะ คือมันไม่ตั้งใจหรอก
อืม
แต่ญาติเขาโมโหแน่นอน
อืม
ผมมักจะแนะนำตัวลูกความผมหรือคนที่มาปรึกษาผมซึ่งหลายร้อยหลายพันเคสเนี่ย ไปขอโทษเขา
อืม
ไปช่วยจัดงานศพ
อืม
ไปแสดงความเสียใจเขาเขาจะด่าจะว่าไปใช้ในศาลให้ศาลเห็นว่าเราเนี่ยมีความเมตตาหรือความพยายามในการที่จะไปขอโทษเขาแล้วแต่
อืม อืม อืม
กติกไม่ได้โดนแจ้งข้อกล่าวหาไง
อา
แม่จะมาให้อภัยหรือไม่ให้อภัยก็หนูก็ขอโทษแล้วละกัน
เออ
ก็ขอโทษแล้ว
มองได้ไหมว่าจริงๆเขาบอกเองว่าเขาอยู่หน้าเรือเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของโมแค่เขาอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
ต่อให้อยู่ในที่เกิดเหตุคนทั่วไปก็ต้องรู้สึกว่าแสดงให้อีกฝั่งเขาเข้าใจว่าเราเสียใจ
อืมๆ
การที่ไปแสดงปฏิกิริยาแบบนั้นเนี่ยมันไม่เรียกว่าการขอโทษ มันเรียกว่าการขอไปที
อืมๆ อืมผมถามทางข้อกฎหมายว่าถ้าสมมุติว่าเราเห็นคนตกน้ำในเคสที่เราเห็นนะแล้วเราไม่โดดลงไปช่วยแล้วคนนั้นจมน้ำตาย
ครับ ผมบอกอย่างหนึ่ง
อืม
แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย โดดไปก็ตายคู่
อืม
แต่ถ้าจะช่วยให้มันถูกต้องเนี่ยต้องมีชูชีพติดตัวไปด้วย
ครับ
เพราะงั้นต้องปรับ mindset สมัยไม่ใช่ว่าเห็นคนหล่นน้ำโดดไปช่วยทันทีเดี๋ยวตายสองศพไม่ได้
อาๆ
คุณต้องมีอุปกรณ์ชูชีพถึงจะกระโดดลงไปได้
อ๋อใช่เพราะหลายคนตอนเนี้ยใน social อะจะพูดว่าถ้าเป็นเพื่อนผมหรือถ้าเป็นผมถ้าเป็นฉันนะฉันโดดลงไปแล้ว
อืม
พวกแกไม่ทำแบบนั้นพวกแกไม่รักเพื่อนแต่ตอนเนี้ยเรากำลังบอกว่าแม่น้ำเจ้าพระยาไม่ใช่สระว่ายน้ำ
อืม แม่น้ำเจ้าพระยาไม่เหมือนสระว่ายน้ำมันมีคลื่นมันมีระลอกแล้วมันมีน้ำวนด้านล่างเพราะงั้นต่อให้ว่ายน้ำแข็ง
อา
แม่น้ำเจ้าพระยานี่ดูดมาหลายศพแล้ว ยังไงก็ตามต้องมีอุปกรณ์ชูชีพซึ่งอุปกรณ์ชูชีพตัวนี้เนี่ยคุณกติกอยู่ด้านหน้าอาจจะมาไม่ทันก็จริงแต่คนสุดท้ายที่เห็นน่ะน่าจะคว้าชูชีพหรือโยนลงไปให้น่าจะทัน
อืมๆๆ อืม โอ้โฮเรื่องราวกำลังเข้มข้นเลยนะครับแต่ว่าเรื่องราวกำลังเข้มข้นเลยนะครับ เข้าสู่เบรกสุดท้ายของเป็นเรื่องใหญ่นะครับและแน่นอนวันนี้หลายคนก็ยังคงมีคำถามแล้วก็ข้อมูลต่างๆหลั่งไหลมาจริงบ้างไม่จริงบ้างหลายคนบอกว่าอาจจะเป็นการสมคบคิดหลายคนบอกว่าอาจจะเป็นอุบัติเหตุหลายคนคิดไปถึงการฆาตกรรมและวันนี้ข้อมูลล่าสุดที่เราได้มาคือการไปจำลองเหตุการณ์ของทั้ง5คนที่อยู่บนเรือมีข่าว บอกออกมาว่าให้การที่ขัดแย้งกันเองหรือให้การที่ไม่ตรงกันกับความเป็นจริงเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็คงต้องถามอาจารย์วีรศักดิ์นะครับว่า
ครับ
แบบนี้เนี่ยทางนิติวิทยาศาสตร์ เป็นเรื่องผิดปกติไหมกับคนที่อยู่ในสถานที่เดียวกันแล้วก็พูดจาไม่เหมือนกันแบบนี้
คือผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นทักษะของทางพนักงานสอบสวน
ครับ
นะครับที่เขาจะต้องมีการสืบแล้วก็สอบนะครับว่าในกรณีไหนที่พูดจริงพูดไม่จริงแล้วก็ต้องให้จำลองสถานการณ์
อืมอืม อืม
นะครับเพราะว่าในความเป็นจริงเนี่ยยิ่งเวลาสอบถามเนี่ยผมเชื่อว่าไม่ได้สอบถามเพียงครั้งเดียว
ครับ ครับ
สอบถามหลายครั้งและการจำลองเนี่ยให้จำลองเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าการสอบถามหรือสอบสวนแล้วมันไม่ตรงกับที่จำลองคือเวลาไปทำเนี่ย
อืม ครับ
นะครับมันก็เป็นประเด็นละ
อืม
ว่าจะพูดจริงหรือพูดไม่จริง
อืม
นะครับแต่ในขณะเดียวกันยิ่งถ้าไปดูเรื่องหลักฐาน
ครับ
บางครั้งบอกว่าเป็นแบบนี้แต่พอไปตรวจหลักฐานมันกลับไม่พบหลักฐานพวกนี้เลย
อืม
เพราะอันนี้ก็จะเป็นปัญหาแต่แน่นอนคือมันอาจจะมีข้อจำกัดยกตัวอย่างอย่างเช่นบอกว่าถ้าจะไปนั่ง
อืม
ตรงบริเวณตรงนั้น
ครับ
จับกับวัตถุใด
ครับ
ก็น่าจะมีลายพิมพ์นิ้วมือ
อา
เพราะฉะนั้นเนี่ยการตรวจเนี่ย ถ้าบอกอะไรก็ไปตรวจตรงนั้น แล้วถ้ามันมีมันก็มีความน่าเชื่อถือในระดับหนึ่ง
แต่มันมีข่าวว่าเขาเอาเรือไปล้างแล้วนี่สิ
นั่นนะครับนั่นคือประเด็นว่าแต่ถ้ามันมีข้อจำกัด
อืม
ข้อจำกัดคือหมายความว่าตัวเรือ ถูกไปล้างซึ่งตอนนี้ก็ไม่มีใครยืนยันนะครับแต่ถ้ามันเป็นจริง
ครับ เอ อๆๆ
มันก็คือ วัตถุพยาน ที่ควรจะเก็บได้
อืมเพราะที่ผมถามว่าเอาเรือไปล้างเนี่ยเนื่องจากว่าตัวแก้วไวน์เนี่ยอยู่กัน6คนแต่เจอแก้วแค่ใบเดียว
มันก็จะหายไป ฮะ
นั่นหมายความว่ามันต้องมีการเก็บภายในอย่างเรียบร้อยแล้วแล้วผมถามนิดนึงว่าถ้าสมมุติว่าหลายคนสงสัยว่าอาจจะเกิดการต่อสู้กันจนพลัดตกน้ำเป็นไปได้ไหมว่าบาดแผลที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดบนเรือแล้วทำการล้างเลือดแล้วจะตรวจสอบเจอไหมครับ
ครับ คือจริงๆในกรณีของเลือดเนี่ยถ้าเกิดเป็นบาดแผลฉีกขาดขนาดใหญ่ตามที่เป็นข่าวนะครับค่อนข้างรุนแรงมากเนี่ย
อืม
แล้วอยู่ในตำแหน่งที่อาจจะมีเส้นเลือดแดงใหญ่ที่อยู่บริเวณต้นขาเนี่ยที่ออกด้วยเลือดจะออกในปริมาณที่มาก
ครับ อืมอืม
ในขณะที่เลือดออกปริมาณที่มากเนี่ยการล้างเรือเนี่ยต่อให้ล้างอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับล้างไม่หมดหรอกครับ เพราะว่าเราจะใช้ในตัวของสารลูมินอลในการพ่นที่จะมองเห็นในที่มืดเนี่ยมันจะอยู่ตามหรือตามซอกตามต่างเนี่ยเราสามารถตรวจเอาไประบุได้ว่าเป็นเลือดของใครโดยการผ่านการตรวจ
อา
DNA
อา
พวกนี้ทำได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะเล็ดลอดการตรวจในทางนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นไปได้ยากมากถ้ามีการบาดเจ็บบนเรือ
อืม อืม
แล้วมีรอยเลือด
นั่นหมายความว่าต่อให้มี เลือดอยู่เอาผงซักฟอกเอาน้ำยาทำความสะอาดมาล้างก็ยังสามารถที่จะเห็นรอยเลือดได้
ทุกรายก็ทำแบบนี้ครับก็คือพยายามจะใช้วิธีล้างด้วยน้ำยาต่างๆแต่สุดท้ายก็ตรวจได้หมดครับ
อ๋อ ครับผม ครับผมแล้ววันนี้ผมได้ยินข่าวมาอีกอย่างหนึ่งว่าบาดแผลเนี่ยมีคุณหมอหลายท่านที่ดูแล้วบอกว่าไม่น่าจะใช่บาดแผลจากใบพัดเรือ
คือผมว่าเป็นเรื่องความเห็นฉะนั้นทุกคนให้ความเห็นได้เพราะฉะนั้นคนที่จะสรุปเนี่ยก็คือผู้ที่ผ่าชันสูตรแล้วก็เป็นคนที่เห็นบาดแผลมากที่สุดอย่างผมเองก็เป็นคนที่วิเคราะห์และดูจากรูปนะครับที่เห็นแล้วก็วิเคราะห์แต่ผมตั้งประเด็นนิดนึงนะครับว่า
ครับผม อืม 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 อืมๆๆๆ
ในกรณีของการที่เราบอกว่าเป็นบาดแผลเนี่ยมันต้องบอกให้ได้ก่อนว่าเป็นบาดแผลก่อนตายก่อนการเสียชีวิตหรือหลังการเสียชีวิต
อา ครับผม
ทีนี้ถ้าเป็นก่อนการเสียชีวิตเนี่ยชัดเจนว่ามันก็มีอยู่2ที่
ครับ
คือบนเรือ
ครับ
หรือในน้ำ
อา
อันนี้ถ้าเมื่อกี้เราพูดประเด็นเรื่องวุฒิอะไรเดี๋ยวก็ต้องไปหาเอาแต่ถ้ามีก็ไปตรวจพิสูจน์บนเรือว่ามันมีเลือดหรือเปล่า
ครับผม ว่ามีรอยเลือดเยอะไหมอา
แต่ถ้าไม่มีมันคือในน้ำ
ครับผม
คำถามคือในน้ำขณะที่ยังมีชีวิตอยู่อะไรที่มันจะเป็นวัตถุทำให้เกิดบาดแผลได้บ้าง
อืม
อันนี้ก็ต้องไปหาดูและเอาสิ่งนั้นมาตรวจเปรียบเทียบว่ามันจะทำให้เกิดบาดแผลได้หรือไม่
อืม อืม
กับกรณีแบบนี้
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าระบุว่าบาดแผลนั้นเป็นบาดแผลหลังการเสียชีวิต
ครับ ครับ
ซึ่งอาจจะจมลงไปในน้ำแล้วลอยขึ้นมายังหาไม่เจอ
อา
อาจจะไปเกี่ยววัตถุใดหรือจะไปโดนกับอะไรก็ตามแม้กระทั่งใบ สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นอยู่ในแม่น้ำ
เออ
อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง
ผมถามนิดหนึ่งสิการที่จะตรวจสอบแบบเนี้ยมันใช้เวลานานไหมอะเพราะวันเนี้ยก็ผ่านมา4-5วันแล้วนะกับรอยแผลแบบนี้มันใช้เวลานานขนาดนั้นเลยเหรอครับ
คือจริงๆต้องเรียนว่าในขบวนการมันไม่ได้มีแค่เรื่องของการผ่าแล้วเห็นเลยคือผ่าแล้วเห็นเลยเป็นการระบุประมาณ
อืม
50-60% มันยังต้องรอผลทางห้องปฏิบัติการยังต้องตัดชิ้นเนื้อเอาไปดูนะครับแล้วก็รอหลักฐานอื่นๆที่มันเกี่ยวข้องเอามาสรุปเพราะฉะนั้นการแถลงเนี่ยต้องเรียนก่อนว่า
อืมๆ
เราสังเกตจากการแถลงครั้งนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าในบางกรณีก็อาจจะมาบอกอย่างเรื่องกระเพาะปัสสาวะก็อาจจะมีการเอามาบอกเรื่องบางอย่างก็มีการมาบอก
อืม ครับ
ถามว่าทำไมผมก็เชื่อว่าโดยปกติเนี่ยถ้าเราย้อนไปดูการทำงานเนี่ยมักจะไม่ค่อยมีการแถลง
อา เออ
แต่ครั้งนี้เป็นคดีใหญ่เพราะฉะนั้นการที่สังคมมีประเด็นหรือมีคำถามอะไรบางประเด็นก็ออกมาบอก
อืม ครับ
แต่ถ้าไม่มีประเด็นนะครับโดยหลักการส่วนใหญ่ ประมาณ30วันถึง60วันรายงานชันสูตรบาดแผลฉบับสมบูรณ์ถึงจะออกแล้วถึงจะมอบให้พนักงานสอบสวน
โอ้โฮ
แล้วถึงจะไปเริ่มต้น
มันนานขนาดนั้นเลยเหรอครับ
โดยปกติเป็นแบบนั้นเลยครับ
เมื่อกี้ผม เห็นอาจารย์บอกว่าพูดถึงเรื่องกระเพาะปัสสาวะเห็นในข่าวบอกว่ามีร่องรอยเลือดที่อวัยวะเพศแล้วก็ในบริเวณใกล้ๆด้วย
คือนี่ผมยังไม่เห็นนะครับแต่ผมเล่าเรื่องปัสสาวะนิดนึงนะครับ
อืมๆว่าตรวจสอบได้ไหม
ที่ตั้งประเด็นกันว่า ว่ากระเพาะปัสสาวะ
ว่าฉี่ไม่ฉี่
ถ้ามีปัสสาวะอยู่ในกระเพาะแสดงว่ามันยังไม่ได้ฉี่ถ้าไม่มีแสดงว่าฉี่
อืมๆ
ผมก็บอกว่ามันค่อนข้างยากเนื่องจากว่า
อืมๆ
โดยปกติเนี่ยการเสียชีวิตเนี่ยทุกรายเนี่ยนะครับผ่าชันสูตรเนี่ยเราก็วัดปริมาณน้ำปัสสาวะอยู่แล้วนะครับว่ามีเท่าไหร่อยู่ในกระเพาะปัสสาวะแล้วก็ส่งตรวจด้วย
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีแบบนี้บางคนกระเพาะปัสสาวะที่เขารู้สึกปวดเนี่ยมันอาจจะประมาณสัก250-300 ซีซีบางคนอาจจะน้อยกว่านั้นหรือมากกว่านั้นนะในขณะเดียวกันถ้าเราไปเจอ
ครับ
เราก็ยังตอบไม่ได้ว่าเขาปวดหรือไม่ปวด
อืม
เพราะมันเป็นเรื่องความรู้สึกในขณะที่คนมีชีวิต
อืมๆอาๆๆ
ในขณะเดียวกันถ้าเกิดบางครั้งบางคราว
อ้าวแต่เขาบอกว่าเขาเพิ่งไปฉี่เพราะฉะนั้นในกระเพาะปัสสาวะก็ต้องไม่มีสิ
ในขณะเดียวกันแต่เราจะเคยได้ยินบางคนเสียชีวิตอาจจะไปเจอคนนั้นปัสสาวะราดคนนี้อุจจาระราด
เออๆ
พวกนี้เนี่ยมันก็เป็นได้เพราะฉะนั้นปริมาณปัสสาวะเนี่ยมันจึงไม่ได้บ่งบอกอะไรมาก
อา
ขณะเดียวกัน หลังตายเนี่ยหูรูดเนี่ย นะครับไม่ทำงานเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเปลี่ยนตามโพสิชันยืน อาจจะไหลลง
อืม
นะครับหรือแม้กระทั่งว่าตอนที่เขาออกมาสรุปกันเนี่ยว่าหูรูดเนี่ยเน่า
อืม
ผ่านกระบวนการเข้าสู่กระบวนการเน่านั่นแสดงว่ามัน
ก็ อ๋อ
ไม่เก็บน้ำแล้ว น้ำอาจจะเข้าหรือน้ำอาจจะออกก็ได้ซึ่งเขาตรวจไม่พบปัสสาวะ
เออๆ
มันจึงเป็นข้อสรุปว่าตัวปริมาณปัสสาวะเนี่ยไม่ได้บอกว่าปัสสาวะหรือไม่ปัสสาวะถึงเรารู้มันก็ยังต้องไปหาข้อมูลอื่นเพิ่มเติมเยอะเลย
ก็คือต้องหาอย่างอื่นมาสรุปเพิ่มอะ
ว่าปัสสาวะหรือไม่ปัสสาวะครับ
หันกลับมาถามที่ทนายรณรงค์บ้าง
ครับ
คดีเนี้ยอย่างที่เราเห็นแล้วว่าแต่ละคนเนี่ยก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีฐานะเนอะ
ครับ
ทางบ้านก็มีเส้นมีสายค่อนข้างเยอะทีเดียว
ก็มีอยู่แล้วครับคนรวยนะครับไม่ใช่คนจนนะถ้าคนจนไม่มีเส้นหรอกครับ
อืม อืม ในความเห็นเนี่ย
ถ้าคนจนเนี่ยคุณโดนล็อกตัวตั้งแต่คุณทำแตงโมหล่นน้ำไปแล้ว
เออมีอะไรแปลกแตกต่างกับคดีอื่นๆบ้างกับคดีนี้
คือ ปกติแล้วนะครับถ้ามันมีอุบัติเหตุแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยตำรวจเขาต้องไปอายัดของกลางไว้ก่อนนะ
อืมอืมอืม
คือถึงแม้ว่าจะยังไม่รู้ว่าเป็นหรือตายเนี่ย
อืมอืม
แต่ว่าตามกฎหมายคือการทำคนหล่นจากเรือเนี่ยเป็นความผิดอาญาแล้วนะ
อืมอืมอืม
ตามพรบการเดินเรือในน่านน้ำไทยเพราะงั้นเนี่ยสามารถดำเนินการได้เลยแต่ปรากฏคดีนี้กว่าจะทำ
อืม
กว่าจะสอบปากคำ
อืม
เวลาผ่านมา20กว่าชั่วโมง
อืมอืม
แปลก พิสดาร
กังวลไหมว่าจะมี การใช้เส้นสายหรือมีคำพูดแต่ว่าคุกมีไว้ขังคนจน
คนรวยที่ไหนบ้างที่เขาจะไม่ใช้เส้น
อืม
มันไม่มีหรอกคนรวยที่ไม่ใช้เส้นน่ะถ้ามีก็บอกหน่อย
อืม
หายากจริงๆ
แล้วถ้าคดีเนี้ย ตัดสินหรือส่งสำนวนฟ้องว่าเป็นแค่อุบัติเหตุโทษ
โอ้อย่างนี้ยอมไม่ได้
อืมอืม
ตามกฎหมายแล้วเนี่ยมันมีบอกเลยว่าคุณประมาทอันนี้คือเราอ้างอิงตามหลักกฎหมายเลยเพราะว่าคุณเป็นคนจับเรืออยู่เป็นคนควบคุมเรืออยู่
อืม อืม
ถ้าบอกว่าเป็นอุบัติเหตุไม่มีใครผิดเลยเหตุสุดวิสัย
อืม
รอบหน้าอย่ามาหล่นเรือผมนะ
อืม
อย่ามาหล่นเรือผมนะ
นั่นหมายความว่าถ้าพูดอย่างนี้หมายความว่าในเคสนี้ไม่ว่ายังไงก็ตามจะต้องมีคนผิดต้องได้รับโทษหนึ่งอย่างน้อยหนึ่งคนหรือเปล่า
อันเนี้ยเราแค่ลุ้นว่าจะมีแค่1หรือ2หรือ3เท่านั้นเอง
แต่อย่างน้อยต้องมีแล้วแน่นอนหนึ่งคน
มันต้องมีเรือมันขับระบบ AI ยังไม่ได้ถ้ามันขับ
อ่า
AI ได้อะไม่ต้องแจ้งข้อหาใครก็ได้
แล้วคนอ่ะเขาเห็นว่าถ้าไม่เคยต้องคดีไม่เคยทำความผิดมาก่อนส่วนใหญ่ที่เราเห็น
ครับ
ก็คือไม่เคยทำผิดมาก่อนให้โอกาสกลับตัวรอลงอาญาเป็นไปได้ไหม
ที่เป็นอย่างนั้น
อืม
ที่เป็นไปได้เพราะว่าตอนที่เกิดเหตุใหม่ๆไม่ได้มีการเป่าหรือวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดของคนขับเรือเลย
อืม อืม
ปล่อยให้กลับบ้านไปแล้วค่อยมาวัดตอนหลังมันไม่จะไปเจออะไรล่ะ
อืมอืมอืม
มันไม่เจอแล้ว
อืม
ไม่เอาตำรวจไปตามที่บ้านเลยอะสงสัยตำรวจไม่กล้า
อืมแล้วถ้ามีหลักฐานใหม่ขึ้นมาที่สามารถที่จะ
อาจจะกลัว
เปลี่ยนเรื่องราวแบบนี้คิดว่ามันจะลากไปไกลไหม
โอ้ โหถ้ามันจะเปลี่ยนเนี่ยนะมันจะพลิกแบบหลายตลบมากแล้วมันจะกลายเป็นว่าไอ้ที่เล่ามาทั้ง5คนเนี่ยโกหกหมดเลย
อืม แล้วถ้าจับได้ว่าอะสมมุตินะผมอันนี้ไม่ได้ปักปรำนะอันนี้เป็นเรื่องสมมุติว่าถ้าสมมุติว่า
ครับ
มันเป็นเรื่องโกหกมันเป็นเรื่องการทำร้ายร่างกายมันเป็นเรื่องกับเมาจนขาดสติแบบนี้มันจะกลายเป็นใครต้อง
ไอ้เมาเนี่ยพอเป็นไปได้แต่ไอ้เรื่องทำร้ายร่างกายเนี่ย ตรงนั้นเนี่ยมันก็ไม่ใช่คนที่ จะไม่มีประสบการณ์ชีวิตไม่ใช่คนที่ จะไม่มีประสบการณ์ชีวิตอ่ะเป็นคนที่รวยอ่ะ
อืม อืมอืม
จะต้องมาทำร้ายร่างกายเพื่อจะไปทำอะไรกับนางเอกหนังเนี่ยมันห่างไป
อืมอืม
วิสัยแล้วมันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้
อืมเราก็
คือต่อให้เป็นคนที่ทำผิดก็เป็นเพราะประมาทไม่ได้เป็นเพราะตั้งใจ
อืมโอเคก็ ยังไงวันนี้ก็ได้ข้อมูลจากทั้งนิติเวชทั้งทางด้านกฎหมายก็ต้องขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะครับ
ครับ
พบกับรายการเป็นเรื่องใหญ่ได้ใหม่นะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่ 17:15 น.ถึง 18 น.และแน่นอนครับทุกเรื่องที่นี่เป็นเรื่องใหญ่ขอบคุณทั้งสองท่านมากครับขอบคุณ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
มากๆนะครับ
ครับ
พบกับพวกเราได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ